คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านป่าบงเปียงนะครับ ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ ชาวบ้านนะครับ เริ่มที่จะดำนาแล้วนะครับ แล้วก็ปลูกข้าว จะเห็นได้ว่าบรรยากาศด้านหลังของผม ทุ่งนาที่เป็นขั้นบันได ตอนนี้เริ่มสวยงามแล้วทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศในตอนนี้กันครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นทุ่งนาอันเขียวขจีนะครับ ซึ่งตอนนี้เริ่มที่จะมีการปักดำนาของชาวบ้านแล้วนะครับ ปักดำแล้วเสร็จแล้วนะครับ หลายๆบางส่วนเนี่ยเริ่มที่จะเขียวขจี ซึ่งตอนนี้หน้าฝนแบบนี้อากาศดีทีเดียวครับ แล้วก็ที่พักต่างๆ เป็นกระท่อมอยู่ตามทุ่งนาตามจุดนี้นะฮะ เริ่มที่จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวบ้างแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สวยงามทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมทุ่งนาที่นี่เป็นนาขั้นบันไดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งถือว่างดงามแต่ละปีนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่จุดนี้นะครับ เพื่อที่จะมาถ่ายภาพนาขั้นบันไดท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม และก็ติดกับอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะเดินทางมาเที่ยวชมได้แล้วนะครับ ที่นาขั้นบันไดป่าบงเปียงที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ